เฮ้ยมิมจะรีบไปไหนวะ เฮ้ยจะรีบไปไหนวะ
กลับบ้านดิวะ
เฮ้ยไปนั่งก่อนดีมีเรื่องจะคุยด้วย เป็นไรหรือเปล่าวะสีหน้าไม่ดีเลย
มีอะไรปะวะ มีอะไรก็รีบๆพูดมาเหอะ เมื่อกี้มีอะไรถามหรือเปล่าวะ
สมมุติว่าแกเจอเงิน3,000อ่ะแกทำยังไงวะ
ก็เก็บไปใช้ดิ
เฮ้ยจะดีเหรอทำแบบนี้ก็ขโมยอะดิ
ขโมยที่ไหนวะ ของเก็บได้ก็คือของเก็บได้ดิ ไม่ได้ขโมยอ่ะ
เฮ้ยก็ถูกอยู่หรอกแต่ไม่คิดจะคืนเจ้าของเขาเหรอ
คือทำไมให้โง่วะ ก็คิดดิว่าสวรรค์เขาประทานให้
เฮ้ยแต่เจ้าของเขาอาจจะเดือดร้อนก็ได้นะเว้ย
ไม่เกี่ยวกับเรานี่หว่าอยากเซ่อซ่าทำหล่นเอง
ไอ้แกไม่คิดจะคืนจริงๆเหรอวะ
เฮ้ยคืนเหรอคืนทำไมให้โง่วะ ตามหาเสียเวลาว่ะ ได้มาแค่คำขอบใจสู้เอาเงินไปใช้ไม่ดีกว่าเหรอเชื่อเราดิ
แกคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
อืมแล้วแกถามทำไมวะ
เปล่าก็แค่อยากรู้ว่าแกคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ก็เออดิวะ
ขอบใจว่ะเพื่อน
ไม่เป็นไรวะ บ้าเปล่าวะ
ฉัน ไอ้นี่คือมิมแค่คิดนะว่าแบบยิ้มกับตัวเองแบบฉันดูภูมิฐานอะเฮ้ยฉันดูมีเงินอะในบรรดาแบบนักศึกษาทุกคนฉันดูมีเงินมากที่สุดอะ แต่ก็แค่5,000เองอะแค่นั้น
ก็เก็บไปใช้ดิ
อีกรอบ
เอ้ยก็เก็บไปใช้ดิเออเฮียเนอะบทเนี่ย <laughs> บทนี้เฮียเนอะพูดแบบคนเห็นแก่ตัวมากอะ
ก็ใช่ไงสอนไงเอามิมดูหน้ามาพูด
Do you know what's worth fighting for when it's not worth dying for? Does it take your breath away and you feel yourself suffocating? Does the pain weigh out the pride and you look for a place to hide? Did someone break your heart inside? You're in ruins. 121 Guns, lay down your arms, give up the fight. 121 guns, throw up your arms into the sky. You and I. When you're at the end of the road and you lost all sense of control, and your thoughts have taken their toll, when your mind breaks the spirit of your soul, your faith walks on broken glass, and the hangover doesn't pass. Nothing's ever built to last. You're in ruins. 121 guns, lay down your arms, give up the fight. 121 guns, throw up your arms into the sky.